ความเชื่อผิดๆเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการเด็กแล้วกันนะครับคุณหมอคิดว่าอันที่อยากจะให้ข้อมูลไว้ก็คือว่า ไม่ได้มีสารอาหารใดสารอาหารหนึ่งนะครับที่ จะเป็นพระเอกอย่างเดียวคือกินตัวนี้ตัวเดียวแล้วดีไปเลยหรือว่าอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งที่แบบ superfood เนาะกินอยู่ชนิดเดียวแล้วจะแบบว่าดีทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเรื่องของอาหารสารอาหารเนี่ยจริงๆมันเชื่อมโยงกับเรื่องของ pattern นะพฤติกรรมการกินนะครับคือให้กินให้ถ้าเกิดว่าให้หลากหลาย แบบว่าหลายอย่างเนี่ยก็จะได้สารอาหารในภาพรวมที่ ค่อนข้างครบถ้วนมากกว่าจะสำคัญกว่าว่าไปเน้นตัวใดตัวหนึ่งที่มากเกินไปนะครับเพราะว่าสารอาหารรวมถึงอาหารหลักอาหารรองวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยมันทำงานร่วมกันเป็นวงจรนะครับมีการหมุนเวียนเอาไปใช้ร่วมกันเชื่อมโยงกันในหลายๆส่วนนะครับไม่ไม่สามารถว่ากินชนิดนี้ชนิดเดียวแล้วดีหรือว่าวิตามินอันนี้อย่างเดียวดีนะครับมันมันจะอย่างนั้นคืออาจจะยังไม่ไม่ได้ครบถ้วนนะครับ หลักๆก็ที่เจอดูแลกันค่อนข้างบ่อยก็จะมีเด็กผอมเด็กอ้วนเด็กกินยากอะไรอย่างนี้นะครับที่ที่เบื้องต้นก่อนกลุ่มพวกนี้ก็ ถ้าเกิดว่าคุณหมอเชื่อว่าคงเป็นความกังวลของผู้ปกครองหลายๆคนนะครับว่าลูกน้ำหนักผิดปกตินะครับโดยเฉพาะเด็กผอมกินยากเนี่ยจะค่อนข้างเครียดแล้วก็บางทีเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของการดูแลความสัมพันธ์ในในครอบครัว หลายๆอย่างเลยนะครับทั้งแบบบางที บอกว่าคุณพ่อแบบนึงคุณแม่แบบนึงหรือบางทีคุณพ่อคุณแม่แบบนึงคุณตาคุณยายมาเลี้ยงช่วงระหว่างวันตามใจไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ยทำให้การเซตกฎระเบียบค่อนข้างยากนะครับคือจริงๆก็คือกลุ่มพวกนี้ถ้าเกิดได้ได้มาปรึกษานะครับแล้วก็อาจจะมีช่วยแนะนำนะครับทำความเข้าใจแล้วก็ในบางรายเนี่ยแค่ เสริมตัววิตามินสารอาหารแล้วก็ปรับให้กินอาจจะเป็นนมที่ได้พลังงานสารอาหารเสริมอะไรเงี้ยไปครับพอพอเด็กเขาเติบโตได้เนี่ยเรื่องของความเครียดในครอบครัวต่างๆเนี่ยก็ จะแบบบางทีก็หายไปได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ อยากจะให้แบบว่า ถ้าเกิดว่ามีปัญหาจริงๆเนี่ยอย่าแบบว่า อมทุกข์เอาไว้คนเดียวนะครับเป็นเรื่องที่เจอจริงๆเจอบ่อยแหละแล้วก็อาจจะไม่ไม่ใช่แบบว่าบางเรื่องเนี่ยบางทีเราปรับกันนิดๆหน่อยๆก็ก็สามารถทำให้เด็กเขาแบบกินได้เก่งขึ้นแล้วก็ มีเรื่องของการปรับเรื่องของแนวทางการกินเขาไปได้ในระยะยาวนะครับอันนี้คือเบื้องต้นเนาะแต่ว่าบางรายถ้าเกิดยากจริงๆเนี่ยคุณหมอก็คือเช็คเลือดดูนะครับเจาะเลือดดูส่วนใหญ่ที่เจอจะอาจจะมีการขาดธาตุเหล็กแล้วก็การขาดวิตามินดีด้วยเนี่ยพวกนี้คือในกลุ่มที่มีการขาดเนี่ยพอเสริมไปให้ด้วยเนี่ยจะค่อนข้างเห็นแบบการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากเลยนะครับคือจากแบบเดิมไม่กินหรือไม่ยอมกินอะไรเงี้ยคืออย่าไปคิดว่าลูกเรา เด็กยากอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีคืออาจจะเป็นอาการของขาดสารอาหารอยู่นะครับคือพอให้เสริมไปเนี่ยธาตุเหล็กซิงค์วิตามินรวมวิตามินดีหรืออะไรพวกนี้นะครับคือบางทีคือแบบพอได้ไปไม่กี่ เออแบบไม่กี่เดือนเองคือกลับมาทำแบบน้ำหนักได้ค่อนข้างดีแล้วก็กลับมาแบบร่าเริงกินได้เลยอะไรเงี้ยนะครับจะต้องบอกว่าเรื่องของการขาดสารอาหารในเด็กเนี่ยบางทีมันเป็นภูเขาส่วนล่างของภูเขาน้ำแข็งนะครับซึ่งอยู่ใต้ทะเลคือบางทีอาการเนี่ยอาจจะมาด้วยนิดๆหน่อยๆซึ่งผู้ปกครองก็รู้สึกว่าเออแบบไม่แน่ใจปกติไหมอะไรเงี้ยนะครับบางทีอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในในการดูแลแล้วก็ปรับไปนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าขาดไม่เยอะบางทีเสริมโดสเบื้องต้นให้ได้รับครบถ้วนก็อาจจะดีขึ้นแต่ถ้าขาดเยอะบางทีอาจจะต้องให้ในปริมาณที่มันเหมาะสมเพียงพอถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับ